พาน คลองตาลนะคะ นี่เลย ท่วมสะพานเลย
ก็เอาของออกก่อนพระ
ล้างสี่คนเนี่ยเต็มที่เลย
เดี๋ยวกระมังดำอยู่ตรงตะตุ๋ยเดี๋ยวแม่เอาของใส่ออกก่อน มาเอาไม่ใหญ่
อ้าว หมดแล้วเหรอ
ดังตั้งแต่ตีสามแล้วอ่ะโอ้ยแม่หนูไม่ได้ถือตังค์ออกมา
จ้าไม่เป็นไร
กลัวตรงนี้ด้วยเนี่ย
ไปยืนหนูถ่ายให้ไปยืน โอ้ยอย่าโดดน้ำนะ ใจเย็น ต้านไม่ไหวแน่แกล้มแน่ทำมา
แหละจะอยู่ได้นะ
เออ ใช่
เขาว่าจะขึ้นไปอยู่บนบ้าน
แล้วนี่ไปไหนไปบ้านเลยเหรอ
กูมาเร็วมากอ่ะ
เปิดไหม
รายงานท่านผู้นำนะครับ เป็นจุดที่ว่าน้ำขาดตอนนี้ระยะประมาณ สิบ สิบ สิบห้าเมตรได้แล้วครับ สิบห้าเมตรนะฮะแล้วก็ความเสียหายก็กัด คอ ระประปานะครับใช้การไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ประสาน
พามาดู บรรยากาศน้ำ ท่วมนะคะ อันนี้บนสะพานพระร่วง จังหวัดสุโขทัยเนาะ ตอนนี้ก็ในเมืองตอนนี้ยังไม่ท่วมนะคะก็ยังมีการดูดน้ำนะคะออกเรื่อยๆเนาะ ระดับน้ำก็ยังคงสูงอยู่นะคะถ้าเห็นนี่คือก็ประมาณอีก สองคืบเนาะ และมีกระสอบทราย ด้านบนนะคะกั้นไว้อยู่ประมาณ ประมาณระดับหนึ่งนะคะ น้ำก็ ยังคงไหลแรงอยู่เนาะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเฝ้าระวังนะคะแต่ว่าในเมืองก็คือยังไม่ท่วมเนาะ ที่ท่วมตอนนี้ก็จะเป็นรอบนอกอยู่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ในเมืองยังปลอดภัยอยู่นะคะ ระดับน้ำก็ยังคงไหลค่อนข้างเชี่ยวมากเลย ถ้าดูแล้วมวลน้ำก็ยังมาอย่างเรื่อยๆนะคะก็ยัง เฝ้าระวังอยู่ในช่วงนี้นะคะ น้ำไหลแรงมาก เฝ้าระวังกันต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ห่วงใยนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรจะเอาอยู่ มึงจำไม่ปีนั่นได้ไหมตรงนี้เป็นคลอง
อีกประมาณสองคืบ
เรือทหารมาเต็มเลย
แม่ครับเสื้อผ้าห่ม อยู่ผ้าแล้ว
ที่คืนนี้จะรอดไหมเนี่ย
ไม่น่ารอด
ไม่น่าเนาะ
คืนนี้ คืนนี้จะรอดไหมเนี่ย
ไม่ฝั่งเราเนี่ยไม่พอก็ไรบ้านคนนะฝั่งขโน้นเองตลาดแต่จะไม่เรือ ของนะ
อันนี้คือสะพานพระร่วงนะ คือจะถึงสะพานแล้วล่ะจริงๆมันก็ล้นแล้วแหละ
กลัวคืนนี้มันจะแทกมาเรื่อยฝนมึงเห็นนะขี้เมฆไม่เคยยั้งไหลเลย
นี่ก็ประมาณสองคืบ
ประมาณสองคืบคนโตเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องปล่อยให้ลงไปทางไหนทางหนึ่งเนี่ย
อืม ดูแล้ว
ถ้าเขื่อนยักษ์ซ้ายแตกก็ไม่เหลือเหมือนกันหลังลงหมูเงียบ
ไม่น่ารอด
มิดหัวเหมือนกัน
ผมก็อยู่ฝั่งนู้นแหละผมอยู่ยางซ้าย
จริงๆคือน้ำมันท่วม
หนูอยู่ยางค่ะ
ยายอยู่ยางซ้ายอ่ะกำนันนุชอ่ะมึงอยู่ไหนแล้ว
ท่วมกว่าระดับถนนไปแล้วนะจริงๆแล้วเอาจริง
หนูอยู่ซอยตาแก
ผมก็ต้องเดือดกันแน่ทุ่งน้ำ
ๆนี่คือระดับพื้น พื้นถนนแต่ตรงนี้คือน้ำท่วมสูงไปแล้วกว่าระดับถนนไปแล้ว
กำนันนุช
เกิดยางซ้ายตรงไหนวะ พี่ใหญ่ เกิดยางซ้ายตรงไหน
อันนี้คือวัด ราชธานี
มึงไม่รู้จักบ้านกำนันนุชเนี่ย
ไม่รู้ย้ายมาอยู่นี่ได้ปีเดียว
อืม นี่คือสะพานพระร่วง
ปีนี้ก็ต้องรู้แล้ว มันมีถังน้ำที่เขาไปเอาเชือกเครื่องกรองน้ำน่ะบ้านกำนันนุชน่ะ
อืม
ถนนตรงบ้านจากสันเยตุยน่ะ มึงก็ไม่ได้เที่ยวกันไหน
นี่คือสะพานพระร่วง
จะรู้ได้ยังไงอ่ะมึง
นี่คือ
ไม่ได้บ้าน
สภาพน้ำลอดใต้สะพานไปเนาะ
ทุ่งน้ำมันกันทั้งสอง กลัวจะไม่รอดอีกคืนนึงว่ะ
อืมคืนนี้ก็เฝ้าระวังกันนะคะ
กลัวไม่รอดอีกคืนเนี่ยตลาดอ่ะ
น้ำท่วมแน่นอน สุโขทัย
นอนหายใจก็แมวก็แมวเหอะ
อ่า มาแน่นอนน้องน้ำ คืนนี้ อีกสองคืบ
ยังอีกสองคืบอ่ะนี่
ล้นกำแพงอ่ะ อืม แล้วน้ำก็มาค่อนข้างเร็วด้วย อืม
สองคืบเข้าตลาดแน่ แล้วแค่กระสอบทรายมันจะเอาไหวไหม
อืม แค่กระสอบทรายไม่น่าจะไหว
กระสอบทรายเอาไปอยู่แล้วทับทับปูนเนี่ยก็ยังชั่ว ยังแค่สองคืบอ่ะ คือตัวไม่รอดเนี่ยคืนเนี่ย เออน้ำบอกนี่ฝนมันตกยังไหม
อืมไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้อ่ะ
แม่งเติมเลย
น้ำยมสุโขทัยนะคะ
ไปมันดี
สวัสดีค่ะ ทางกำแพงระวังน้ำ อ๋อ คนละสาย น้ำยมสุโขทัยมาสุโขทัยระวังน้ำกันนะคะ
เห็นมันมาเห็นไหมมานี่แหละ คนถึงได้ เข้าของเสียหายเยอะแยะเรื่องมันมา
อืม
ผมว่าเลยชอบทำต่ำๆอย่างเงี้ยไม่เหลือชั้นเดียวบ้านเขาอย่างเงี้ยควรจะเสียก็มันหาย น้ำมาคุกเรียบร้อยที่นอนที่นี้ ต้องทำให้ถูกไว้
โอเค พอให้เห็นบรรยากาศน้ำท่วมนะคะ
ไปดิ
แล้วนพร ให้ดูบรรยากาศน้องน้ำ น้องน้ำ แล้วน้ำไหลค่อนข้างเชี่ยวด้วยนะ ไหลแรง อืม มีวัดราชธานี โอเค ไปแล้วจ้ะ